แม่นจ้ะ
โอ้ตัวงามๆครับผมครับ
ตุ่มนี้งามแฮงจ้ะ อืมตุ่มงามๆจ้า
งามอีหลีแหละครับดอกนี้เนาะ
เฮ้ยดอกแตกจ้ะ งามอยู่เด้พี่น้อง งามเลยนะ
เออ ตูมสวยๆ โอ้ดอกนี้งาม
ปุ้ยขาเพิ่นเนาะ ก็แดงดอกงามๆจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
บ่ได้พ้อหน้ากันหลายมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
แม่ก้องกะ น้องชายกับลูกชายบ่สบายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผม
จ้า
ก็พาไปรักษาตัวตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับ
แม่นจ้ามื้อนี้ก็เลยมาพ้อพี่พ้อน้องจ้ะพาเข้าป่าหาเห็ดจ้า
แม่นครับผม กับพิกัดกับเขาป่าน้องเมฆคือเก่าครับผมตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี
แม่นจ้า จ้าไปลุ้นไปชมกันเลยจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิมานเห็ดบ่ไปเลยจ้า
ครับผมไปลุ้นนำกันเบิ่งครับผมว่าสิโชคสิมาหรือบ่หลังจากบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อบ่พ้อหน้าพี่น้องหลายมื้อ อ่ะไปลุ้นกันเลยครับผม เขาห่มกอคือเก่าครับผม
ดอกแรกแหกมานจ้าก่อแดงเนาะเอ้ย เห็ดอุปุอยู่จ้ะ
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเตี้ยๆเนาะ
เนาะขาเพิ่นเหียง
<laughs> เพิ่นสิเบิด
สิเอาเด้อ
บ่พี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อครับ
บ้านพี่น้อง เอาได้บ่น้อ
ได้อยู่นะ
เนาะตัวนี้ได้อยู่จ้ะ ท้องเพิ่นยังขาวอยู่ พี่อีกได้อพ่อกล่อง
ทางพุ่นอีกบ่ โอ้เฮียงกันเลยนะ
แม่นจ้ะ บ่ได้มาหลายมื้อมีแต่บานเนาะ
อ่าบานก็ยังบานงามอยู่
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันไปอีกครับผม
แดงหนาจ้า
โอ้ดอกงามนี่ตัวละ
จ้า ทองขาวจ้า
ส่วนข้าวครับพี่น้อง ยังมีลงเรือเนาะ
เป็น
ดอกงามๆครับผม
แม่นจ้ะ
อุ้ยยังมีตูมอยู่เด้อพี่น้อง
อืม ตุ่มงามๆจ้า
งามอีหลีแหละครับดอกนี้เนาะ
จ้า
ผึ้งขาลายครับ
ตุ่มนะ
แม่นยังมีลงเรือ
<laughs>
แต่กระดอกก็บ่งามอะไรเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งดอกนี้ครับ
พี่น้องตุ่มนี้งามแฮงจ้ะ อืม
ยังสวยเลย
สวยงามมากจ้ะ
ยังมีตุ่มตุ่มรุ่นนี้เลย
แม่นจ้ะ
โอ้ตุ่มงามๆครับผมกอแดงเหมือนเดิม
งามอีหลีเนาะดอก
แม่
ดำจ้ะ ยังหลงเหลือให้เก็บอยู่เนาะ
บานเออ <laughs> บานเบิ่งเคิงแต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้า ผึ้งดำจ้ะ
บานบานแห้งๆเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นก็ยังได้อยู่ยังแข็งดีอยู่
เพิ่นขาลายครับ
อยู่ดอกเดียวเพิ่นต้นเนาะ
ก็คือเป็นขาสั่นๆเฮ้ยมีก็
เพิ่นแห้งบ่จ้ะ
มันแห้งบ่เนาะ
จ้า ก็แดงจ้ะ ตูมใหญ่เลยเด้เพิ่นก็กำลังโผล่ขึ้นเนาะ
แม่งกำลังเจาะเนี่ยเนาะ
จ้า ก็แดงจ้ะ
โอ้ยดอกงามเลยนี่
ตูมงาม ตุปุอยู่เนาะ
แม่น
ดอกงามเนาะ บานกับบานใหม่จ้ะ ตูมเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ยังมีตูมอยู่เนาะ
ส่วนหลายสิเป็นบานเนาะเก็บเนาะ
อืมเป็นขาลายไหมก่อน
โอ้ยดอกแตกจ้ะงามอยู่เด้พี่น้อง
ดอกงามๆเนาะ
แม่นจ้ะผีอีกเด้
ยังจังพี่
ก็คือเป็นแม่เพิ่น <laughs> แต่ว่ากระดอกแตกคือกันยังงามอยู่เลยจ้ะ
โอ้ยบ่ถือว่านี่ดอกทำได้งามอยู่
เนาะ
ยังมีลงเรือให้เก็บอุ้ยขา
ดอกนี้ก็ยังแข็งดีเด้อจ้ะ แดงนะจ้ะ
หนึ่งดอก
แดงนะจ้ะ
อู้ดอกงามขนาด
แม่น
บานใหม่ๆเนาะ
จ้า น้ำอ้อยจ้า
ยังมีลงเรืออีก
ลงเรือสอดมาจังใดเนาะ มีลูกเพิ่นจ้ะ
ลูกคนนี้หน่อยไว้เนาะ
บ่เอาเนาะ จ้า ตูมเพิ่นเนาะ ทั้งคุณอีก
คุณเจ้าคุณอีกสองดอก
มีแต่ตูมจ้ะ ขาเพิ่น มีบานเนาะ
บานงามอยู่
จ้า หมุนดิน <laughs> จนงอจ้ะ
แกงเสียไปเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ บ่แกงกันหนึ่งเนาะ
แม่น
แจ่วแซ่บ
อุ๊ยดอกนี้ครับพี่น้อง
งามเลยนะ
แม่น ตูมสวยๆเลย
มีบานเพิ่นจ้ะ
อ้าวบานก็มีก็ยังบานก็งามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะแข็งดีบานใหม่พอ เพิ่นเนาะ
นี่บ่เห็นเลย
บ่เห็นหมอ
อืม
อยู่เฮียงกัน
พี่ผมก็เห็นอยู่พี่พี่ใจไปใหม่
บ่เห็นได้นี่ <laughs> อ่าก็แดงดอกงามจ้ะ งามดีนะ
แม่
โอ้ดอกนี่เพิ่นค่าหักใหม่เด้นี่
อันนี้คือไปอยู่อันนี้คักแท้
โอ้ย ค่าหักใหม่จ้ะพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้
<laughs> โอ้ยขาหลุดเลย
ขาใหญ่แม่กอง อ่ะหัวเป็นหยังสีทั้งพี่
หืมนี่ก็งามเลยจ้ะ
ตัวงามครับผม
อืมตูมเพิ่นจ้ะ เดี๋ยว
โอ้ดอกนี้งาม
อุ้ยขาเพิ่นเนาะ
ดอกเดียวก็ดอกงามอยู่ดอกครับ
จ้า อุ้ยดอกนี่เนาะ
เจ้าของเพิ่น
องค์นกน้อยจ้ะ
เพิ่นล้มพอกองซูนมาหั่น
อืม
ว่าแต่เฮ็ดอีหยังมันเพิ่น
แต่ก็ได้อยู่เนาะ
เฮ็ดเพิ่งขาลายครับผม
ดอกเดียวจ้ะ แดงหนาจ้ะ
ดอกงามอยู่เด้ครับ
ตูมเพิ่นนะ แต่ว่าเพิ่นหาตูมหน่อยเนาะหุ่มนี้เนาะ
อืม
อุ้ยขาเพิ่น ขาเพิ่น
แดงลังสำเนาะ เปิดตุ้มงามไหม
จ้า นี่ครับเนี่ย จักมือแล้วพอกล่องนี่ สีเนาะ
เออแข็งแข็งอยู่บ่ครับ
มือนี้มือที่หาแข็งเด้อน่ะน่ะ
แข็งอยู่
แข็งอยู่จ้ะ
ถึงปนครับผม
ดอกหนึ่งจ้ะ
มีแต่ดอกบานนะอันนี้เนาะ
แดงหนาอีกจ้ะ
อู้ขามาหุ่มแถวนี้ขายาวเด้อเนาะ
แดงหนาจ้ะ
ดอก บานงามอยู่อู้ขี้ขา
แดงหนาจ้ะ อืมขาเพิ่นเนาะ
งามนะ อันนี้เป็นยังสืบสีบ่คือหมู่
ก็ เฮ็ดเดียวกันนั่นล่ะ
นะดอกนั้นแดงสิ
แดงหนาแดงหลังซ้ำจ้ะ สีเพิ่นก็จะแตกต่างกันจ้ะ เรียงกันเนาะ
อืมยังยัง
อันนั้นเพิ่น
บานบนเครื่อง
อืมมีเจ้าของเพิ่น
ยาวแต่ มันดอกนึงเลย มันบ่แม่นดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> ว่าเห็นดอกหนึ่ง
โอ้ยบานเบิดเนาะโอ้บ่ได้ดอกแม่น
เอาไปเสือจ้ะ
เอาจังซี่ โอ้ยพอกองเหยียบ
เดี๋ยวล่ะ
นี่ดิ
<laughs> อุ้ยพวกเห็นบ่
บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ <laughs> มาดิ อืมขาหลุดเลย
อู้ขาบักใหญ่เลย นะบานก็เอาบานนี่แหละเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่เพิ่นได้บ่แม่นบ่เป็นตาได้คือบ่เอ้าท้องคือยัง
เพิ่นบ่ได้เป็นหยังเลย
ยังมีอยู่ ท้องมันกันดำอยู่บ่
จ้าเพิ่นกำลังออกใหม่
โอ้
เฮ้ย ดอกนี้เนาะ
อุ้ย
<laughs> บานบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แต่
อืมซูมไปนี่
มันแข็งดีจ้ะ อุ๊ยบ่เห็นเด้นี่
มันกล้องบ่เห็น
สีเพิ่น พี่เขาบอก
เอ๊ะ
เอานี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
บ่เห็นเลย
อวยกล่องยากเด้อพี่น้องโอ้ยบ่ได้
โอ้ยบ่ได้
<laughs>
กล้อง
เฮ็ดจั่งใดแนวมันเห็นเนาะ
ได้บ่ได้
อื้อเพิ่นอยู่ใต้ดินแหม
อู้ดอกยังอันนี้อยู่เลยนะอู้ย
เอาไว้ซะเนาะ
ได้
เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ดินเพิ่นเปื้อนแรง
เอาแต่เอา เอาแต่ดอกได้
แม่นจ้ะ
มันก็บ่ได้
นี่ก็บ่ได้
โอ้ได้เสียดายครับพี่น้อง
บ่ได้มาหลายมื้อแรงจ้ะ
บานเบิด
มีแต่บานถิ้มจ้ะส่วนหลายเนาะ
แม่น หนึ่งดอก
อืม
นะเก็บเห็ดบานครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แดงหนาบานครับผม โอ้ยยังคือบุ้ย
โอ้ย
<laughs> สมพ่อ
ขาจ้ะพี่น้อง
สมพ่อดึงยากเนาะ
แม่น
อยากจะ ส่องแน่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ อื้อ
ได้อยู่บ่ดอกนะ
ดอกนี้แมงกินเพิ่นซื่อๆเดะล่ะ จ้ะนี่ก็แมงกัดขาเพิ่น
ดอกงามๆนี่เด้อ
เนี่ย
ตื่มขึ้นไปครับผม
อืมเพิ่นคือแตกแล้วเขาก็
ดอกนี้ว่าเป็นเห็ดก่อเด้อเบิ่งขาเพิ่น
โอ้ยขา แดงหนาจ้ะ
เพิ่นเป็นแห้งๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เริ่มแห้งแน่แล้วพี่น้อง เริ่มเริ่มสิเบิดแน่แล้วเนาะฝนเพิ่นก็บ่ตกโดนละ
หนาวเนาะ
เบิดฝนแล้วมั้ง
พี่น้องเพิ่นก็ได้เห็ดบดอยู่เนาะ
แม่
แต่ว่าช่วงนี้เราก็ไปหาเห็ดบดบ่ทันได้เนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
เพราะว่า น้องก็ยัง ต้องอยู่ไกลๆเนาะ
ก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิดครับผมตอนนี้มาพักรักษาตัวอยู่เรือนเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่บ้าน ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี่ครับผม งามแฮงก็
ผึ้งขาต่ำเนาะ
แม่น
โอ้ยงามแรงจ้ะ
อู้ขาวสะอาดขนาดพี่น้อง
<laughs>
ตูมเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ้ย
ตูมงามๆเลย นี่ดอกมันไปได้
ค่ะโอ้โห แข็งอยู่เด้อ
มันแตกซื่อๆเนาะ
ถือหักใหม่จ้ะ
ขาดิน
โอ้โห
บุ้ย แข็งอยู่ปาดออกได้ปะ
แกงแซ่บเด้อจ้ะยามนี้เนาะ จ้ะ
ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม ก่อนกลับบ้านก็ไปเบิ่งผลงานนำแม่กองก่อนเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้สิโชคสิมานหรือบ่ หลังจากที่บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่าก็หลายมื้อเติบเนาะครับเนาะ ไปไปเบิ่งผลงานนำแม่กองนะครับผม
อ่ามาเบิ่งผลงานมื้อนี้จ้ะ เข้าป่าหาเห็ด หลังจากที่บ่ได้หาหลายมื้อจ้ะพี่น้องสี่มื้อเนาะมื้อนี้มื้อที่ห้าจ้ะก็หมานอยู่จ้า ก็ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดแดงหนาจ้ะ
แม่นเห็ดแดงนาก็มีเห็ดกอนำแหน่เนาะเห็ดกอก็บานแหน่
แม่นจ้า เห็ดก่อก็ได้อยู่จ้ะ แต่ก็บ่หลายเนาะ ส่วนหลายส่วนมากก็สิเป็นแดงหนาจ้ะ
แม่น
ผึ้งขาลายก็ได้จ้ะพี่น้องนี่
แม่น
อู้ยเห็ดตุปุแม่น
หักบ่หลายดอกนะ สามสี่ดอก
จ้า
แดงนาเฮาก็ บานแหน่เนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นออกหลายมื้อจ้ะ
แม่นบานถิ่มก็หลายเด้อพี่น้องเอาบ่ได้เนาะ ก็
ก็ถือว่าหมานจ้า คลิปนี้แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพากินได้เด้อจ้า
พอเราได้มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆให้พี่น้องเราได้เบิ่งต่อๆไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมจั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำพ่อนำแม่นำพี่นำน้องเราอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ก้องพาหากินเด้อครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอไปซะก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม